สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับเหมือนตัวเนาะมึงแม่นะเอ
แฟนคลับ FC สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ
อ
FC ทุกท่านนะครับเด้อวันนี้มาเป็น EP 8เด้อพี่น้อง มาเยี่ยมยามทำข่าวแม่ส่ง อยู่สวนเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวเพิ่นสิพาเดิน
อืม
หาสวนนี่ครับแตง
อืมเราแตงเราสิเตรียมถ้าไปขายตลาดนัด
ให้เตรียมไปขายตลาดนัดพี่น้องมีแตงหยังแหน่
อ่า ก็แตงร้านแตง
มีบวบ
ข้างนั่นน่ะล่ะบักบวบนี่นี่ล่ะ
แตงลานหมกบวบเนาะครับเนาะ
อ่า
พาไปชมสวนแหน่บัดนี้
ไปเขาไปทางปุ่นเลยล่ะไปทางปุ่นเลย
ไปทางผีเนาะ
อ่า
มาชมสวนเด้อพี่น้องเด้อ ชมสวนครั้งที่5แล้วพี่น้อง
เออเรามาดีดี ไปท้ายเขาไปท้าย
<coughs> มาดูแห้งพี่น้อง จะดูบ่ดูจนบ่อยพุ่นล่ะจนเจ้าของสวนมันสิรำคาญนั่นล่ะครับ
บ่รำคาญดอกมีผู้มาเยี่ยมมันดีแล้วนี่บักบวบก็ได้ขายแล้วเด้บักบวบ
<laughs> นี่ครับ ได้ขายเนาะครับเนาะบวบ
อ่า อ่า สิเอาไปตลาดนัดมื้อนี้ล่ะ
เอาไปตลาดนัดมื้อนี้เนาะครับเนาะ
อ่า เออแตงก็
บักแตงเป็นไดครับบักแตง
บักแตงก็ดกดีอยู่อ่า
ดกดีเนาะครับเนาะ
อ่า ดกดีเพราะนี่อยู่ดอกหน่วยมีแต่หน่วยงามๆ
ดกดีแล้ว หน่วยใหญ่ดีเนาะครับเนาะ
อ่า นี่อยู่ ขาย
ได้ขายแล้วจักรุ่นแล้วครับนี่ได้ขายไปจักรุ่นแล้ว
ขาย ห่วย ได้หลายรุ่นแล้วเด้
ได้หลายรุ่นแล้วบ่ครับเนี่ย
แม่น
ได้หลายรุ่นแล้วเนาะ
แม่นไปตลาดนัดวันศุกร์ตลาดนัดวันศุกร์
ตลาดนัดวันศุกร์เด้อครับพี่น้องมื้อนี้
วัน
ผู้ใดสนใจมาอุดหนุนแตงเพิ่นนำแหน่แตงแม่ส่ง
อืม
แล้วสวนหยังอีกแหน่
กับผัก ก็คือเก่านี่ล่ะผักเฮานี่เออผักชีผักกาดเฮานี่ล่ะก็มีแตงร้าน
ผักคือเก่าเนาะครับเนาะ ผักชีผักกาดเนาะครับเนาะ
เอาปลูกไว้นี่ล่ะนี่เออ
นี่ครับ เพิ่นที่เพิ่นปลูกไว้นี่แหละครับพี่น้อง
เออ อืม
ผู้ใดสนใจก็มาเอาอยู่สวนเพิ่นเด้อครับเด้อ
อืม
นี่ครับมีหยังอีกแหน่
มีผักเฮานี่ล่ะ
ผักอีตูผัก
อืม
กะหล่ำปีผัก
อ่า ผัก
ชีผักกาดผักกาดหอมพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งเด้อมาเบิ่งมาชม
อืม
มาติดตามนำก็ได้มาซื้อมาเอามาซื้อมาหาก็ได้พี่น้อง
ก็ พริกหน่อยงามอยู่
ครับ
พริกหน่อยปลูกใส่กระถาง
พริกน้อยพี่น้อยพี่น้องพริกน้อยพริกน้อยบ่คือพริกใหญ่
<laughs> มันก็ปลูกไว้พอได้กินไปแล้วนะเทพ
<laughs> ครับ ปลูกไว้พอได้กินเนาะครับเด้อพี่น้อง
บ่มีหยังดอกก็มีเฮ็ดไป
<coughs>
ตามกำลังเจ้าของนี่ล่ะ
เฮ็ดตามกำลังเจ้าของ
เออก็มีบักฮุ่งก็เอาบักฮุ่งไปนำแหน่
มีหมกหุ่งไปนำเนาะฝาก
เออ
แฟนคลับ FC ทั่วโลกเบิ่งแหน่
เออ พืชผักสวนครัวเฮานี่ล่ะ
อันนี้รับชมทั่วโลกเด้อครับเด้อพี่น้อง
บักฮุ่ งบักแตง
หมกหุ่งหมักแตงเนาะครับเนาะ
บักฮุ่งก็พอได้กินนี่ล่ะ ปลูกไว้ ก็เอาไปขายตลาดนัดเพราะว่ามื้อนี้ตลาดนัดวันศุกร์กำลังเตรียมของอยู่
ครับ มื้อนี้ตลาดนัดวันศุกร์เนาะครับเนาะกำลังเตรียมของอยู่
กำลังเตรียมของ นี่ก็ป้าบักบวบ
นี่ปลาบัวพี่น้องกำลัง
อืม
หน่วยใหญ่พี่น้องหน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
บักบวบ สองข้างสามข้างนี่ล่ะ
สองข้างสามข้าง
อืม ปลูกไว้ นี่ล่ะพอได้กินนี่ล่ะคือเก่านี่ล่ะเออปลูกก็ปลูก
นี่เพิ่นพาเดินชม เดินชมทุ่งพี่น้องเดินชมทุ่ง
เออปลูกก็ปลูก ของอยู่ของกินเฮานี่ล่ะ
อา ครับปลูกของอยู่ของกินเนาะครับเนาะ
เหลือกินก็เอาไปขายพอได้ค่าปุ๋ยค่าหยังไปนี่ล่ะ
ก็ได้ค่าปุ๋ยค่าน้ำ
เออ เฮ็ดไปพอบ่ว่างงาน
ค่ากินค่าอยาก เศรษฐกิจพอเพียงเด้อพี่น้อง
แม่น
<coughs> พอเพียงแต่ไม่เพียงพอ
พอได้ <laughs> เว้าคือนะเจ้านี่ <laughs> นี่บักถั่ว
<laughs> นี่พี่น้องบักถั่วกำลังบักถั่วหมากหลายเลยครับพี่น้อง
เออบักถั่วก็เก็บ มื้อเช้าก็เก็บแล้วเด้นะเทพมื้อเช้าก็เก็บ
เก็บแล้วรอบหนึ่งแล้วเนาะ
เก็บรอบนึงแล้ว
อยากกินตำถั่วเด้
หน่วยมันก็บ่ทันนี่
อืมๆ
สวนก็ได้
นี่ครับสวน พี่น้องที่เบิ่ง
เออติดตาม ว่าเจ้ามาติดตาม
มาติดตามอีก
พามาชมนี่ล่ะ
พามาเดินมาชมอีกเด้อพี่น้องเอ้ย
หน่วยมัน
อย่าเพิ่งรำคาญเด้อครับเด้อผู้ใดมาบอก
หน่วยมันกองอยู่ที่ดินพุ่น
นี่ครับนี่พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องผู้ใดสนใจ บักถั่วแซ่บๆนี่ปลูกธรรมชาติพี่น้อง
รู้ผักนี่ให้เราเนี่ย
แบบวิถีชีวิตของคนอีสาน
บักถั่วบ่เป็นเพลี้ยเดะ
อืมถั่วดีพี่น้อง
บ่เป็นเพลี้ยแล้วบ่ได้ฉีดยา
ปลอดสารพิษเด้อพี่น้อง
เฮาอั่นเออเฮาอั่นเวลานี้เฮาก็ไป ไอ้มี
มีอันใดแหน่ครับ
ปลูกบักถั่วนี่คันมันบ่มันเป็นเพลี้ยดำๆนี่เฮาเอาอั่นน้ำส้มสายชูกับอันนี้
อืม
ไอ้นั่นนะอั่น
น้ำส้มสายชู
ซักผ้าหรือว่าน้ำยา ล้างถ้วยเฮานี่มาผสมกันแล้วเราก็เอามาพ่น
ครับ อา ครับ
บัดนี้มันก็ขูลงเลยเดะหมู่เพลี้ยดำๆหมู่เพลี้ยแป้งเพลี้ยหยังนี่
ครับ อืม แนะนำให้เพิ่น
แม่ส่งบ่ได้ฉีดยาจักเที่ยดอก
แนะนำ
ใช้
ดีแล้วครับที่แนะนำอั่นแฟนคลับ
นั่น
FC ทางบ้านนี่ ให้เพิ่นฟังแหน่
แตงคือกัน มาพี่แตงทางพี่มันหน่วยดก
อืม
ดกญ้อนหยัง
หน่วยดกปกไร่พี่น้อง
เออหน่วยดกคัก
อืม
กล้วยก็มีคือเก่ากำลังบ่มเม็ดบ่ทัน
อา กล้วยกำลังบ่มพี่น้องกำลังใหญ่ <coughs>
มีผัก ผักอีตู่ไทยนี่ล่ะ
ก็ผู้ใดอยู่ทางอุบลก็เตรียมตัวไว้เด้อครับเด้อ
ผักอีตู่ไทย
ผักอีตู่ไทยพี่น้อง งามๆพี่น้องเอ้ยงามคือคนปลูกล่ะ
ผู้ปลูกก็เฮ็ดไปพอได้มาเลี้ยงงัว
<laughs> ผู้ปลูกก็เฮ็ดไปเนาะ
เออมาเลี้ยงงัว
พอได้เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังเฝ้านาพี่น้อง
เฝ้านา
ท้ายคลิปนี้ ฝากพี่น้องแฟนคลับ FC ทางบ้านแหน่
พริกก็กำลังขึ้นพริกกำลังขึ้น
พริกกำลังขึ้นเด้อครับพี่น้อง พู้นครับกำลังขึ้นพี่น้อง
น้อย แตงก็บ่ได้
ครับ
ฉีดยาเดะแตงก็ได้ฉีดอันนั้นฮอร์โมนเอาตั่วเฮา
อืม ก็ฉีดฮอร์โมนเนาะครับเนาะ
เฮ็ด อันฮอร์โมนฉีดเอาเอง
อืม ครับๆๆ
ให้มันหน่วยจับดีนี่เอาอั่น
เอาหยังแหน่
ผงชูรส
ผงชูรสเด้อพี่น้องเด้อ
2 ช้อน เอ็มร้อย 2 ฝา
เอ็มร้อย 2ฝาพี่น้องเด้อ
เออ เอ็มร้อย 2 ฝาผงชูรสก็แล้วนมป่องหนึ่ง
ผู้ใด ผู้ใดเข้ามาแล้วก็
นมป่องหนึ่งก็ได้
อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ
นมหยังก็ได้นมเปรี้ยวนม
ครับๆๆ
ไอ้
<coughs>
ที่เด็กน้อยกินนั่นล่ะ
ครับ
เอามาผสมกัน แล้วก็ใส่น้ำ 20 ลิตร แล้วก็
ครับ ครับผม ครับผม
3-4 วันมาฉีดเทื่อหนึ่ง
3-4 มื้อฉีดเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ
ดกดี แม่น
ครับ
บ่จำเป็นสิได้ไปพ่นยาดอก
ครับผม
เพราะว่าคันฉีดยาแล้วแมลงมันบ่มาตอมดอกตอมหยังมันบ่เป็นหน่วยดก
ครับ ครับผม คลิปนี้
บำรุงมัน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อครับเด้อ นี่ครับ หน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่ หน่วยงาม
คอมเมนต์มาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มาก็ได้ อันใดดี อันใดบ่ดีก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้เฮ็ดเอาเอง สูตร
ครับ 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 สูตร
สูตรเคล็ดลับ
สูตรแม่ส่งเนาะ อันนี้สูตรแม่ส่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีผู้ใดเลียนแบบได้
เคล็ดลับ เบิ่งแถมดอกบักบัวมัน
ครับ
ดอกพวกนี้
นี่ เคล็ดลับเฉพาะตัว
มันหน่วยดกดกเด้นะเทพ
ครับ หน่วยดกคักพี่น้อง
หน่วยดกว่าเก็บแล้ว
ครับผม
เรามาเอาไปแล้วเจ้าหนึ่งแล้ว
ครับผม ครับผม อ้าว ปิดคลิปให้ผมแหน่บัดนี้ ปิดท้ายคลิปแหน่
กะเศรษฐกิจพอเพียงคือว่าล่ะเนาะ
ครับ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เหลือกินก็ขาย
ครับ
ขอบคุณที่เอฟซีเพิ่นมาเยี่ยมมายามเด้อล่ะเด้อสวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดใบมะกรูดนำเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ